โอเคครูเข้ามาแล้ว
ก็มาแล้ว
ครูครับทำไมครูเข้าช้าจัง
ไม่ช้านะ คุณครูรอให้ Intel เข้าก่อนนะ คุณครู
สวัสดีครูยังครับ
Intel ทำไมหล่อขึ้นสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอินเทล
ขนาด นอนอยู่เลย
อินเทลเพิ่งทานข้าวเหรอคะ อินเทลเพิ่งทานข้าวเหรอ กินขนมปังปิ้งทำไมกินอวดคุณครูจังเลยเนี่ยฮะ อ้าวน้องมาร์ทมาแล้วสิน้องมาร์ท
เดี๋ยวผมขอไปเอาหนังสืออะไรก่อนนะครับ
ใช่ค่ะให้นักเรียนนะคะ คนไหนที่เข้ามารอเพื่อนแล้วนะคะ ให้นำหนังสือนะคะ แล้วก็หนังสือเรียนขึ้นมาค่ะ ครับผมไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนเนาะตอนนี้เพิ่งเข้ามา 14 คน สวัสดีครับ thank you KK เห็นไหม KK เขาทานนมอยู่ใช่ไหม KK
ใช่ครับ
เค19
ใช่ไหมนาวา นาวาเป็นยังไงบ้างครับ เด็กๆทุกคนสบายดีไหมคะ เด็กๆทุกคนสบายดีไหม
สบายดีครับ
สบายดี
โอเคครับมาแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะคะ อินเทลบอกว่าหนูได้กระเป๋าใหม่ใช่ไหม
มียูผมมีโอกาสมีสหลักวาลี เห็นขาดตอนสู้กัน
มีกระเป๋านักเรียนดาบพิฆาตอสูรด้วย
ถ้าพี่บอกเห็นขาดแต่มันเป็นอสูรแล้วตอนนั้นมันก็หาย
กระติกน้ำเป็นฆาตอสูรเลย
มีโกะทัตติโร่เซนสึอินุสเกะ
ร่วงไปที่ต้นร่วงไปที่ต้น
เคยเห็นอยู่
เออ นี่เขาสูบดีใหญ่นี่คือความดีนี่สุดท้าย ถือว่า
วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเขียนไม่เยอะนะคะ เขียนนิดเดียวเองนะคะ เด็กๆ เขียนแค่หน้าเดียวนะคะ หน้า 44 นั่นเอง
เย้
แต่ว่าพรุ่งนี้นะคะ นักเรียนพรุ่งนี้เนี่ยคุณครูจะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมนะคะ เตรียมอุปกรณ์อ๋อแต่ว่าไม่ต้องเตรียมก็ได้ค่ะนักเรียน
โอ้ไหนเหรอ
ก็มีนอน
ตายดีใหญ่
ให้ดูคุณครูดีกว่านะคะว่ามันมีกาวนะคะ นักเรียนมันมีกาวเนี่ยคุณครูจะ เอาไว้แช่กระดาษนะคะคุณครูเอาไว้แช่กระดาษนี่ เอาไว้แช่กระดาษนะคะ แล้วก็เอาไปผสมกับกาว นักเรียนรู้จักคำว่าเปเปอร์มาเช่ไหม
เรียนออนไลน์เนี่ยเรียนออนไลน์
นักเรียนรู้จักไหมคะเปเปอร์มาเช่คืออะไร
ของการเล่ม
ไม่ครับ
ใช่ผมไม่รู้
ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ ทีนี้วัสดุแล้วก็ วัสดุหลังผสมแล้วก็ก่อนผสมเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่น อันนี้คือกระดาษ นี่กระดาษเนี่ย เป็นแผ่นบางๆใช่ไหมคะ ตอนนี้ที่บ้านของนักเรียนมีกระดาษหรือเปล่าคะ
มีครับ
ครับ
มีครับ
มีแล้ว เดี๋ยวเมื่อเราเรียนจบในเรื่องนี้แล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยว ใช้แค่กระดาษแค่แผ่นเดียวนะคะ นักเรียนแต่ต้องเอากระดาษที่เราไม่ได้ใช้นะคะ นะ เราจะนำกระดาษที่เราไม่ได้ใช้หนึ่งแผ่น
กระดาษแผ่นเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราเอามาแบ่งครึ่งเอามาพับครึ่งครึ่งหนึ่งนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเราจะฉีกลงในนี้นะคะ อีกครึ่งหนึ่งเราจะฉีกลงในนี้นะคะ แต่อีกแผ่นหนึ่งเราจะเอาเก็บไว้สังเกตพรุ่งนี้นะคะทำไมคุณครูถึงจะพานักเรียนแช่เอาไว้คะ เพราะว่ามันจะต้องแช่ก่อนทำกิจกรรม1 ชั่วโมง ซึ่งพรุ่งนี้เราก็เจอกันใช่ไหมคะพรุ่งนี้เราเจอกันคาบไหนนะนักเรียน พรุ่งนี้เราเจอกันคาบไหนนะคะ
คาบวิทยาศาสตร์
คาบสี่ใช่ไหมคะคาบสี่เนาะเราเจอกันในคาบที่สี่ฉะนั้นคุณครูอยาก
เทียน
หรือใครไม่เตรียมก็ไม่เป็นไรนะลูกเพราะว่ามันจะต้องมีกาวนะคะ นักเรียนคุณครูไม่อยากให้เลอะบ้านของนักเรียนครับครับผมครับผม
ผมเพิ่งเข้าผมเพิ่งเข้า
อ้าวสมาร์ทบอกว่าผมเพิ่งเข้าไม่เป็นไรลูกคุณครูเดี๋ยวคุณครูอธิบายใหม่อันนี้เราจะไม่เรียนเนาะอินเทลก็กินขนมอยู่เลยอ่ะ นะ ใช่ไหมคะ สมาร์ททำไมเพิ่งเข้าสมาร์ททานข้าวหรือยัง
ทานแล้วครับ
สมาร์ททานข้าวแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้กินข้าว
ไม่ใช่ใช่ไหม
นี่ค่ะ คุณครูจะใช้กระดาษนะคะ กระดาษที่คุณครูไม่ใช้แล้วนักเรียนดูนะคะนี่ จากนั้นคุณครูก็จะพับครึ่งค่ะ อันนี้คุณครูพูดถึงว่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมพรุ่งนี้นะคะเข้าใจไหมคะ
ครับ
พรุ่งนี้เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะ แต่ว่า นักเรียนค่ะ
มีกาวกับ ไอ้กระดาษเปล่าเนี่ย
กับ ใช่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ
ถ้วยไหม
เป็นถ้วยเป็นอะไรก็ได้ที่แบบเอาไว้ใส่น้ำได้นะนักเรียนเป็นถ้วยเป็นแก้วก็ได้นะคะทำไม
แก้วก็ได้
คุณครูถึงพาทำแบบนี้คะ
ของอาหาร
เพราะว่าเราจะฉีกนะคะ นักเรียนเราจะฉีกกระดาษแผ่นนี้นะคะ ลงใน นี่นะคะ แล้วก็เติมน้ำไปเล็กน้อยนะคะ แช่เอาไว้เลยนะคะ แช่1 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นเราก็เอาขึ้นมาจากน้ำเอามาไว้ที่จานใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาผสมกับกาวค่ะ เอามาผสมกับกาวเพื่อว่าเราจะ เพราะว่าถ้าเราทำวันพรุ่งนี้จะไม่ทันใช่ไหมคะ ก็เลยพานักเรียนทำก่อนวันนี้นะคะ แต่กระดาษอีกแผ่นหนึ่งไม่ต้องฉีกทิ้งนะคะ หรือใครไม่สะดวกไม่เป็นไรนะคะ นักเรียน เราจะมาดูกิจกรรมที่คุณครูทำไว้แล้ว แล้วก็มาสังเกต แล้วก็บันทึกกิจกรรมลงไปในหน้าที่ 45 แล้วก็ 46 ในวัน
ครูครับทำอันนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะเรา
นะครับ
ทำวันนี้แต่ว่าหลัง จะเป็นท้ายชั่วโมงนะคะ นักเรียนทำวันนี้แต่ว่าเป็นท้ายชั่วโมงโอเคไหมคะ เป็นท้ายชั่วโมงนะคะ ที่จริงเขาจะให้นักเรียนทำ
ยังไม่ได้เตรียมของเลย
ว่าเตรียมอะไรนะครับพอดีผมไม่ค่อยได้ยิน
ใช่ค่ะ
เสียงเพื่อนดังอะ
ยังไม่ค่อยได้ยินเหรอลูกอ๋อ นักเรียนเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวคุณครูขอปิดไมค์ก่อนนะ นักเรียนจะได้ฟังคุณครูชัดเจนนะคะ วัน
ครูครับครูครับขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ให้ ครับผม
คือผมขอใช้การนิดเดียวได้ไหมคะเพราะว่าผมต้องใช้เก็บไว้ทำงานศิลปะอีก
อ๋อ ก็ใช่ค่ะ เราใช้นิดเดียวเราใช้ไม่เยอะนะคะ นักเรียนนะ เราใช้แค่เอามาผสมคลุกเคล้ากับกระดาษที่เราฉีกลงไปแช่น้ำไว้อะค่ะนักเรียน แต่ว่าเราจะทำท้ายชั่วโมงนะคะ เราจะทำท้ายชั่วโมง นักเรียนมีกระดาษเศษที่อยู่ข้างๆนักเรียนไหมคะ แผ่นเล็กแผ่นใหญ่ก็ได้ไม่เป็นไรค่ะนักเรียน แค่แผ่นเดียวนะคะ
เอากระดาษไปแช่น้ำใช่ครับผม
ใช่ค่ะ คุณครูจะพานักเรียนนำกระดาษเนี้ยฉีกกระดาษอ่ะอันเนี้ยแผ่นหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณครูก็จะฉีกครึ่งนึงนะคะ คุณครูจะใช้แค่ครึ่งเดียว เราจะใช้แค่ครึ่งเดียวพอ
ผมขอใช้บัวทัวได้ไหมครับ
เราจะใช้ ได้ค่ะได้หมดเลยนะคะ เป็นกระดาษที่เราไม่ใช้นะคะ
กาเวลาที่
นักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะพาทำท้ายชั่วโมงนะคะ แต่ว่าชั่วโมงนี้เราจะเรียนไปก่อนโอเคไหม ตอนนี้เราจะเรียนไปก่อน
ครับผม
แล้วก็ใกล้ๆหมดเวลาน่ะ คุณครูถึงจะพาเตรียมเอาไว้นะคะ เตรียมเอาไว้ทำไม
ต้องใส่กาวด้วยไหมครับครู
ใช่ค่ะแต่ว่าต้อง
ผมยังไม่ได้เลยผมยังไม่ได้เตรียมของเลย
ไม่เป็นไรลูก ที่จริงเราจะทำพรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้คุณครูอธิบายก่อนล่วงหน้าไว้เฉยๆนะคะ เมื่อเราเรียนจบแล้วเราค่อยไปเตรียม เข้าใจไหมคะ เมื่อเราเรียนเสร็จแล้วเราค่อยไปเตรียมนะคะ เพื่อเราจะได้รู้ว่า พรุ่งนี้เนี่ยนักเรียนเราจะนำ พรุ่งนี้นะคะ นักเรียนเราจะนำสิ่งที่เราเตรียมไว้แช่น้ำแล้วก็มาผสมกับกาวเนี่ยเราจะมาทดลองสังเกตกันว่า จะดูดซับน้ำไหมกระดาษเมื่อผสมกับกาวแล้วเนี่ยนักเรียนเมื่อมันแห้งแล้วเนี่ย มันจะดูดซับน้ำไหมมันจะฉีกได้ไหมใช่ไหมคะ ปกติเป็นแผ่นกระดาษแบบเนี้ยนะคะ ก็ฉีกได้ใช่ไหมคะนะ ตอนนี้เราก็เรียนไปก่อนนะคะ นักเรียนให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดนะคะ ไปที่หน้า 44 นะคะ แล้วก็เปิดหนังสือเรียนด้วย
แบบฝึกหัดเป็นหน้า 44ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ เราจะดูหนังสือประกอบนะคะ หนังสืออยู่ในหน้าที่ 30 ค่ะ
44กับ30ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เปิดหรือยังเอ่ย
มันจะโอ้โหหน้ากากเพียบเลย เครื่องราง เครื่องรางชัด
Google Google
ครูครับ
Google ครับผม
หน้านี้มีตุ๊กตาไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ
ๆเครื่องราง
ใช่ค่ะ ที่มีตุ๊กตาไดโนเสาร์นะคะ หน้าที่ 44 นะคะ แต่ว่าให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนก่อนค่ะ
โหมาเป็นเครื่องราง
เราจะเรียนกันก่อนนะคะ เปิดหนังสือก่อนนะคะ นักเรียน เปิดหนังสือหน้าที่ 30 ค่ะ
ผมเปิดแล้วครับ
ดีมากค่ะ
มาเป็นเครื่องรางเลย
นักเรียนค่ะถ้าหลุดไปแล้วนักเรียนก็
เครื่องราง
สามารถเข้าใหม่ได้นะคะ
เครื่องรางญี่ปุ่นอ่ะ
ทีนี้เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนของเราแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะดู
ระวังพระ
หนังสือเรียนประกอบด้วยนะคะ
ใช่เครื่องราง
กับสิ่งที่คุณครู โชว์ขึ้นจอของนักเรียน นักเรียนได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
ได้ยินคร
ได้ยิน
ับ
ได้ยินชัดเจนนะคะ
ค่ะ ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
หลอนมาก
ชัดเจนเลย
ทีนี้นะคะ
ครูครับ
เราก็จะครับผม
หน้านี้หลอนมากเลย
ทำไมอ่ะ
เครื่องรางเพียบอ่ะเพื่อน
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่เครื่องรางนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกัน
มันเครื่องรางหรือทวางพระนี่ใช่
นั่นแหละเรามาดูกันซิว่ามันใช่เครื่องรางหรือเปล่านะคะ นักเรียนทีนี้นะคะเปิดไปที่หน้า
ทวางพระไม่ใช่เครื่องรางนะ
30 ก่อนค่ะ เห็นไหมเรื่องที่ 2นะคะ
ผมเปิดแล้วครับ
นักเรียนเรื่องที่2สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสม นักเรียนฟังคุณครูก่อนนะ
เครื่องรางศาลเจ้าค่ะ
เปิดไมค์แล้ว
นักเรียนขา นักเรียนต้องฟังคุณครูนะคะ นักเรียนไม่พูดแทรกขึ้นมานะคะ
ครับผม
เรื่องที่สองค่ะเด็กๆเรื่องที่สอง สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมวัสดุนะคะนักเรียนมาดูคำถามคิดก่อนอ่านค่ะ ข้อหนึ่งเนี่ยเขาถามว่าการทำเปเปอร์มาเช่ใช้วัสดุใดบ้างมาผสมกันเอ๊ะนักเรียนทราบไหมคะว่าวัสดุใดคะที่เอามาทำเป็นเปเปอร์มาเช่
ปาเช่คืออะไรอ่ะครู
กระดาษกาวครับ
ไม่เป็นไรค่ะนักเรียนยังไม่ทราบใช่ไหมแล้วข้อ2ล่ะคะข้อ2เขาถามว่าอะไรเมื่อนำกระดาษผสมกับกาวนะคะสมบัติของกระดาษจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะนักเรียน นักเรียนทราบไหมคะเมื่อนำกระดาษมาผสมกับกาวเนี่ยนักเรียนคิดว่าสมบัติของกระดาษเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปไหมนะคะ
เอาแต่ใจ
ต่อเลยนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนนะคะมาอ่าน นักเรียนค่ะคุณครูมีอุปกรณ์จะมาให้นักเรียน2อย่าง2ชิ้นนี้ นักเรียนอันนี้อะไรคะ เป็นอะไรเอ่ย กระปุก
กระป๋องครับ
ออมสิน
กระปุกออมสินนะ
กระปุกออมสินใช่ไหมคะ
ออมสิน
ออมสินครับ
แล้วอันนี้ล่ะคะเป็นอะไร เหมือนกันหรือเปล่า
ตุ๊กตาอะไร
ออม
ตุ๊กตา
สินเหมือนกัน
เป็นอะไรคะนักเรียนอันนี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ย
กระปุกออมสินนกฮูกครับ
นี่ค่ะกระปุกออมสินเรารู้ได้ไงว่าเป็นกระปุกออมสินคะ
ออมสิน
เพราะมันมีขีดรูตรงให้ใส่เหรียญครับ
นี่นักเรียนมีที่ใส่เหรียญมีที่หยอดเหรียญเห็นไหมแล้วตรงตุ๊กตาล่ะคะมีที่หยอดเหรียญไหมคะ
มีครับ
มีนะคะ
มี
อ่า
เป็นตุ๊กตางั้นแสดงว่านักเรียน ภาพเนี้ยภาพที่เป็นกระป๋องที่ออกมารูปแรกเนี่ยนักเรียนคิดว่าทำจากอะไรคะ
เหล็กครับ ครับอลูมิเนียม
ทำมาจาก
อลูมิ
อะไรลูก
เนียม
อลูมิเนียมครับ
ทำมาจาก
เหล็ก
โลหะนะคะนักเรียนแสดงว่า
หา
นักเรียนค่ะ ฟังนะ จะโลหะก็ได้หรือว่าเหล็กก็ได้นะคะนักเรียนนักเรียนดูนะคะ
แก้ว
<coughs>
ดินเผา
กระปุก
เปล่า
ที่ทำจากโลหะเนี่ยนักเรียนแสดงว่าเป็นวัสดุที่ทำมาจากวัสดุหนึ่งชนิดใช่ไหมคะใช่ไหมนักเรียนใช่ไหม
ได้ค่ะ
ทำมาจากวัสดุหนึ่งชนิด
อ่า
เหมือนกับไม้บรรทัดเหล็กอย่างเงี้ยนักเรียนไม้บรรทัดเหล็กเนี่ยนักเรียนทำมาจากวัสดุ หนึ่งชนิดใช่ไหมคะก็คือถ้าทำมาจากเหล็กก็ทำมาจากเหล็กทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ต่อไป นักเรียนคิดว่าตุ๊กตาตัวนี้ทำมาจากอะไรคะ
ดินไหมอะไม่ใช่ดิ
แก้ว
ดินเผา
ไม่รู้
ทำมาจากอะไรลูก
ปูนพลาสเตอร์ครับ
ทำจาก ปูนปลาสเตอร์มี
พลาสติก
พลาสติกค่ะทำอะไรทำมาจากอะไรอีก
ปูนพลาสเตอร์
ปูนปลาสเตอร์ ดูนะทำมาจากเปเปอร์มาเช่นะคะนักเรียน
เปเปอร์ มาที่
เปเปอร์มาเช่นะคะนักเรียนทำมาจากเปเปอร์มาเช่เปเปอร์มาเช่เนี่ยคืออะไรคะ เราจะไปเรียนรู้ในบทนี้กันนะคะ นักเรียนเราจะได้เรียนรู้คุณครูก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน นักเรียนฟังนะคะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนค่ะนักเรียนคุณครูมีคำถามมาให้นักเรียนคิดก่อนนะคะ การนำวัสดุมากกว่าหนึ่งชนิดมาผสมกัน มีผลต่อสมบัติของวัสดุหรือไม่อย่างไร นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะ วัสดุมากกว่าหนึ่งชนิดน่ะเหมือนเมื่อกี้เปเปอร์มาเช่น่าจะเป็นวัสดุ มากกว่าหนึ่งชนิดมารวมกันแล้วทำให้สมบัติเป็นไงคะ แตกต่างกันหรือว่าเหมือนกันเราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องนี้นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูเลยค่ะ
โอ้โหศาลเจ้าสัตว์ ศาลเจ้าสัตว์เครื่องรางสัตว์มีแต่สัตว์เพียบเลย
คุณครูดูก่อนว่าคุณครูจะให้ใครเป็นคน
ตกใจ
นักเรียนฟังนักเรียนทุกคนปิดไมค์ค่ะ
แล้วหลอนมาก
นักเรียนทุกคนปิดไมค์
อะไรเนี่ยหลอน
นักเรียนทุกคนปิดไมค์นะคะ
หลอน ตัวแล้ว
ทีนี้นักเรียนฟังคุณครูค่ะ นักเรียนค่ะนักเรียนฟังคุณครูนะคะ ใครไม่ฟังนะคุณครูจะให้อ่านนะ
มันหลอน มันหลอน มันหลอนมันหลอนมันหลอน อันนี้คือหลอนเลย
ไม่หลอนหรอกค่ะนักเรียน
เน็ตไม่ดีอะหนูอันเนี้ยหนูเน็ตไม่ดีเลย
ทีนี้นักเรียนฟังนะนักเรียนไม่เปิดไมค์นะคะ ใครเปิดไมค์คุณครูจะให้คนนั้นอ่านให้คุณครูฟังนะคะ เรื่องที่สองนะคะนักเรียนเรามาอ่านเรื่องราวนะคะนักเรียนก็อ่านอยู่ที่บ้านของนักเรียนด้วยนะคะอ่านไปตามคุณครูเลยค่ะแต่ว่าเราไม่เปิดไมค์นะเราไม่เปิดไมค์นะคะไม่งั้นเสียงจะรบกวนกันนะคะให้นักเรียนฟังแล้วก็นักเรียนอยู่ที่บ้านตอนนี้นักเรียนก็สามารถอ่านไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะนักเรียน มาอ่านเลยค่ะนักเรียนหลังจากการรับประทานอาหารฉลองวันเกิดเสร็จแล้วพ่อพาฉันไปซื้อขนมที่ร้านแห่งหนึ่งที่ร้านนี้นอกจากมีขนมแล้วยังมีของเล่นที่เจ้าของร้านทำขึ้นเอง ฉันเห็นหน้ากากหลายแบบจึงอยากได้เจ้าของร้านบอกว่าหน้ากากเหล่านี้ทำจากกระดาษเหลือใช้ผสมกับกาว เพื่อให้กระดาษแข็งขึ้นนำมาทำเป็นรูปทรงต่างๆได้เราเรียกว่าเปเปอร์มาเช่ หรืองานศิลปะกระดาษอัดกาว นอกจากทำหน้ากากแล้วยังทำเป็นของเล่นของใช้อย่างอื่นได้อีกด้วยเช่นกระปุกออมสินตุ๊กตารูปสัตว์ ทีนี้นักเรียนเปิดไมค์ค่ะ นักเรียนเปิดไมค์ทีนี้นักเรียนมาตอบคำถามคุณครู
โอ้โห มันไม่ใช่เครื่องราง
เป็นอะไรคะใช่เครื่องรางของขลังไหมคะทีนี้
เป็นของเล่นครับ
ใช่ค่ะเล่น
เล่น
เก่งมากเลยเห็นไหมคะก็เป็นของเล่นใช่ไหมคะเป็นของเล่นซึ่งทำมาจากอะไรนะคะนักเรียน ซึ่งทำมาจากอะไรคะ
กระดาษกับกาวครับ
ใช่ค่ะกระดาษผสมกับกาวที่ท้ายชั่วโมงนี้คุณครูจะพานักเรียนเตรียมเอาไว้ทดลองพรุ่งนี้นะคะถ้าอยู่โรงเรียนนะคะคุณครูก็อยากจะพานักเรียนปั้นทำเปเปอร์มาเช่เหมือนกันแต่ว่า
กระดาษกับกาวครับ
ทีเนี้ยเราอยู่บ้านใช่ไหมคะช่วงนี้ มันต้องใช้กาวนะคะเรียนใช้กาวเยอะแล้วก็ใช้กระดาษเยอะเหมือนกันนะคะทีนี้นะคะนักเรียนทราบแล้วว่าเปเปอร์มาเช่ทำจากกระดาษเหลือใช้ผสมกับอะไรคะ ผสมกับกาว
เปล่าครับ
อ้าวผสมกับกาว แล้วทำให้แข็งขึ้นเห็นไหมคะเนี่ยกระดาษก็จะแข็งขึ้นจากนั้นเราก็สามารถนำมาปั้นเป็นรูปร่างต่างๆรูปทรงต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากนะคะนักเรียนหน้ากากหรือว่าตุ๊กตานะคะนี่เห็นไหมคะ เนี่ยสิ่งที่เอามาให้นักเรียนดูเห็นไหมคะทำมาจากอะไร
ว้าวสวยมากเลยครับครูตรงกลางอ่ะสวยมาก
ใช่ค่ะ
แต่สวย
จากเปเปอร์มา
เฮ้ย
เหมือนของคนไทยเลยครับตรงกลาง
เช่
แมวน่ารัก หนูชอบน้องเหมียวกวักมือหนูชอบ
ตรงกลาง
แมว
น้องเหมียว
อ่ะครู
เหมียว
กวัก
เหมือนมาก
นะคะ
มือ
เลยมันของคนไทยเลยครับ
แมวเหมียวนำโชคค่ะแมวเหมียวนำโชค
ขวาสวย
อ๋อผมเคยเห็นอยู่ครับครูแมวเหมียวนำโชค
แมวกวักมือ
ครับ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 
สวย
นี่
โหสวยมากเลยครับครูตรงกลางอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะน่ารักมากเลยเห็นไหมคะ
ผมไม่ชอบตรงกลางชอบเอาขวาสุด
นี่นะคะนักเรียน
ครับครูมันของคนไทยเลยอะ
เปเปอร์มาเช่นะคะทำมาจากแค่กระดาษนะคะนักเรียนกระดาษกับกาวนะคะเอามาผสมกันจากนั้นน่ะนักเรียนจากนั้นน่ะเราก็เป็นยังไงคะ
กระดาษธรรมดา
เอาไปตากให้แห้งแล้วก็มาทาสีมาระบายสีวาดเป็นรูปทรงต่างๆนอกจากจะทำเป็นรูปปั้นหรือว่าเป็นหน้ากาก ต่างๆแล้วนะคะนักเรียนยังสามารถนำมาทำเป็น ยังมาสามารถทำเป็นงานศิลปะวาดภาพได้
ว้าว สวยครับครู
เฮ้ย
นะคะ
เปเปอร์มาเช่เคยทำอยู่ครับ
สวยไหมคะนักเรียนสวยไหมคะ
เคยทำอยู่นะ
ครับ
เคยทำอยู
สวยนะคะนัก่เรียน
ไหม
นักเรียน
โดเรมอนด้วย
นี่มีโดเรมอนด้วยนะคะนักเรียน
อะไรโดราเอ
เมโลดี้ก็มีเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เคยทำอยู่
มีด้วยนะคะ
ครูครับ
ทีนี้ทำยังไง
โดราเอมหนึ่งครับ
นักเรียนฟังค่ะทีนี้นะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าทำยังไงอันนี้เราก็ใช้กระดาษค่ะนักเรียนแช่น้ำนะคะ แช่น้ำจากนั้นเอาไปปั่นให้มันละเอียดนะคะนักเรียนแล้วนำมาผสมกับกาวพอเรานำมาผสมกับกาวเสร็จแล้วนะคะเราต้องการสีอะไรใช่ไหมคะเราก็เอาสีนั้นลงไปนะคะใช่ค่ะอันนี้คือเราก็วาดรูปเรา
ก็จุ่มสีใช่ไหมครับ อ่าฮะเปเปอร์มาเช่ผมไปทำอยู่นะพอตอนอนุบาล
เปอร์มาเช่
ทำ จากกระทง
นักเรียนฟังคุณครูได้แล้วค่ะ
ทีโ
ทีนี้
พี่อยู่บ้านนี่พอดีเลย
ม
ฟังนะ
พี่ลูก
นักเรียนตื่นเต้นนะคะ
ทีโมมาเมโลดี้
พี่ลูกแบบนี้พอดี
ทีนี้นะคะนักเรียนตุ๊กตานะคะเหล่านี้ที่อยู่บนกระดาษนักเรียนเราก็ต้องร่างก่อนนะคะเราต้องวาดรูปปลาก่อนเนาะพอเราวาดรูปปลาเสร็จแล้วนะคะเราใช้เปเปอร์มาเช่ที่เราทำเนี่ยได้จากกระดาษผสมกับกาวเนี่ยนักเรียนเราอยากได้สีอะไรเราก็หยดน้ำสีนั้นลงไปแล้วก็เอามาติดแปะอยู่บนนี้นะคะนักเรียนเห็นไหมหรือไม่นะคะนักเรียนก็ วาดรูปเป็นรูปร่างเสร็จแล้วนักเรียนเอามาติดสีขาวหมดเลยแล้วเราค่อยระบายสีลงไปทีหลังก็ได้นะคะนักเรียนอันนี้นะคะกระดาษกับกาวเนี่ยนักเรียนมีประโยชน์นะคะนักเรียนเราเรียกว่าเปเปอร์มาเช่นะคะต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะเราให้นักเรียนมาดูที่หน้า31ค่ะ หน้าที่31นะคะต่อจากเมื่อกี้เลยนะคะ ทีนี้นักเรียนทุกคนปิดไมค์แล้วก็อ่านพร้อมกันที่บ้านนะคะแต่ก็ต้องปิดไมค์ด้วยค่ะอ่านไปด้วยนะคะคุณครูก็จะอ่านด้วยค่ะฟังนะคะเด็กๆเนาะ นอกจากเปเปอร์มาเช่ที่เกิดจากการนำวัสดุหลายชนิดมาผสมกันแล้วยังมีคอนกรีตซึ่งเป็นวัสดุที่เกิดจากการนำซีเมนต์ทรายหินและน้ำมาผสมกันโดยสมบัติของคอนกรีตจะต่างไปจากวัสดุที่นำมาผสมเมื่อผสมแล้วคอนกรีตจะค่อยๆแข็งตัวเป็นก้อนและมีความแข็งแรงใช้ทำถนนสร้างบ้านหรือตึกได้นะคะ นะคะนอกจากจะเป็นเปเปอร์มาเช่แล้วนะคะนักเรียนนอกจากเราจะนำกระดาษ กับกาวนักเรียนมาผสมกันเนี่ยก่อนผสมหลังผสมเนี่ยคุณสมบัติของมันเนี่ยจะต้องแตกต่างกันใช่ไหมคะยกตัวอย่างที่นักเรียนเห็นได้ชัดเจนก็คือ คอนกรีตนะคะนักเรียนคอนกรีต เนี่ยค่ะคอนกรีตเนี่ยจะมีส่วนผสมของปูนซีเมนต์นะคะนักเรียนทรายหินและก็น้ำใช่ไหมคะเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันจนกลายเป็นปูนซีเมนต์นะคะเราก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้เห็นไหมคะอันนี้เห็นไหมคะช่างเขานำปูนนำทรายนำก้อนหินนำน้ำเนี่ยมาผสมกันนะคะนี่นะคะแล้วก็เอามาเทพื้นนะคะสร้างเป็นตึกอาคารบ้านเรือนนะคะทำถนนเห็นไหมคะนี่ประโยชน์ของ สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมนะคะก่อนผสมหลังผสมเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะคะเด็กๆนะ ทีนี้นะคะ
ตอนแรกเห็นปูนซีเมนต์ผสมเป็น
ครูครับครูครับ
ครับผมครับผม
ตอนแรกเห็นปูนซีเมนต์เป็นหินครับ
คอนกรีตคือแบบนี้หรือเปล่าครับ
ครับ ใช่ครับนักเรียนเห็นผนังบ้านของนักเรียนไหมคะ ก็ทำมาจากอะไรคะ
เห็นครับ
ทำมาจากอะไรคะเด็กๆทำมาจากอะไร
ปูนซีเมนต์ครับ
ใช่ค่ะทำมาจากการผสมของคอนกรีตนั่นเองเราได้คอนกรีตก็คือนำปูนซีเมนต์มาผสมกับทรายใช่ไหมคะแล้วก็กับน้ำนะคะถ้าทำถนนก็ส่วนมากจะ ใส่ก้อนหินไปด้วยนะคะนักเรียน นะ นี่นะคะต่อไปค่ะเราจะมาตอบคำถามแล้วนะในหน้าที่44ค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า44นะคะ
ดินสอพร้อมครับ
ใช่ค่ะหน้า44เปิดหรือยังเอ่ย
เปิดแล้วครับ
ครับผมเปิดแล้วเนาะแค่หน้าเดียวนะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทำแค่หน้าเดียวนะคะเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะคุณครูจะพานักเรียนนะคะ
ตามที่
ฉีกกระดาษแช่น้ำเอาไว้นะคะ
ใช่จะแช่น้ำเอาไว้
ใช่ค่ะจะฉีกกระดาษแช่น้ำเอาไว้นะคะเพื่อว่าเราจะ
ทำเปเปอร์ไลท์
นำมาทดลองในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ แต่กระดาษอีกส่วนหนึ่งนักเรียนจะต้องเหลือเก็บไว้นะคะนักเรียนใช้กระดาษ A4 แค่แผ่นเดียวค่ะแล้วก็พับครึ่งหรือใครมีกระดาษรียูสอย่างอื่นก็ได้นะคะเป็นหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะนักเรียน
หนูมี
ครูครับ
พับครึ่ง
กระดาษ
พร้อม
นะคะ
ห่อ
ครูครับ
ครับผมได้ครับผม
ผมใช้โบชัวครับ
กระดาษห่อของขวัญ
ได้ค่ะใช้กระดาษโบชัวก็ได้นะคะที่
กระดาษ A4
ครับได้ครับกระดาษอะไรก็ได้นะคะนักเรียนใช้แค่
กระดาษของ ขวัญ
เล็กเล็กน้อยนะคะใช้แค่นิดเดียวนะคะแค่เราจะเอามาทำว่าก่อนผสม กับหลังผสมเนี่ย
โบชัวครับ
มีความแตกต่างกันไหมนะคะ
โบ
ต่อไปค่ะหน้า44ค่ะนักเรียนหน้า44นะคะหน้า44เรื่องที่2ค่ะนักเรียนเห็นไหม เราจะมาตอบคำถามรู้หรือยังนะคะ
เอง
คุณครู Intel ครับ ทุกคนปิดไมค์
ครับ
Intel อ่านโจทย์ข้อที่1ให้คุณครูฟังค่ะ
ครับผม
โอเคครับ 1.1 1การทำเปเปอร์มาเช่ ใช้วัสดุ ใดบ้าง มาผสมกัน
การทำเปเปอร์มาเช่นักเรียนใช้วัสดุใดบ้างนะเมื่อกี้เราอ่านไปแล้วการทำเปเปอร์มาเช่ใช้วัสดุอะไรคะใช้อะไรผสมกับจุดๆใช้อะไรจุดๆผสม
หนึ่งกา
อะไรคะเราอ่านมาแล้วนะเมื่อกี้
กระดาษ
อะไรนะลูกอะไรนะ
กระดาษ กระดาษน้ำกาว
กระดาษค่ะนักเรียนกระดาษผสมกับอะไรคะ
น้ำ
ผสมกับกาวเก่งมากเลยค่ะนักเรียนเขียนลงไปในหน้าที่44เลยเห็นไหมคะในข้อ1นะ
สวย
มันอะไร
ไม่เป็นไรเขียนไป อืม
วันนี้สัญญาณของคุณครูเป็นยังไงบ้างลูกดีไหมคะ
ดีครับ
<laughs> ไม่แตกนะ
ดีครับ
ไม่แตกแล้วใช่ไหมคะ
ดี
แต่ว่าชอบ
ครูครับ
ครับผม
ครูครับ ข้อต่อไปผมขออ่านเอง อีกทีได้ไหม
ได้ครับ ได้
โอ้โห นี่
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนักเรียนเขียนให้สวยๆนะ
กระดาษ A4 มาเลย
จะต้องเขียนสวยๆนะคะ
กระดาษ A4 ผมเสร็จแล้วครับ
ครับดีมากเลย
ข้างหน้าเลย รอเพื่อนเลยเนี่ย
เขียนเสร็จหรือยังเด็กๆเขียนเสร็จหรือยังขอเสียงคนที่ไม่เสร็จค่ะขอเสียงคนที่ไม่เสร็จเท่านั้น
โอ้เนี่ย เขียนไป อ่านนะ เขียน ดู
แสดงว่าเสร็จแล้วนะคะนักเรียนเราไปข้อที่2กันเลยนะคะ
เย้